สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกๆคน มื้อนี้กลับมาพ้อกัน มื้อนี้เป็น อ่า วันศุกร์นะจ๊ะ หน้ากะสิดีขึ้นแล้วจ้าทุกคน มื้อนี้เป็นวันศุกร์หลังจากที่ไอไปอุดฟันใหม่เนาะจ้ะ เป็นเวลาผ่านมานี่ก็คือสามมื้อแล้วจ้ะ มื้อนี้ก็อาการดีขึ้น ขึ้นแล้วจ้ะ หลังจากที่ผ่านไปสามมื้อเนาะ เดี๋ยวสิมาบอกว่าสาเหตุที่บวมนี้เกิดจากสาเหตุหยังเนาะ แล้วก็มื้อไอ้มื้อวันที่อัดคลิปไปก็คือไอ้วันพุธเนาะจ้ะ คลิปที่แล้วเนาะ ก็หลังจากที่อัดคลิปไปเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ก็กินข้าว กินยาพาราเนาะจ้ะ ไข้ขึ้นจ้ะ ไข้ขึ้นกันไอ้นั่งอยู่โซฟาเนี่ยจ้ะ ก็มันโตร้อนเนาะจ้ะ ก็เลยเอาไอ้ เอาน้ำมาเช็ดตัวเนาะจ้ะ เอาน้ำมาเช็ดตัว เอาน้ำมาเช็ดหน้า หน้าก็เลยบอกสามีว่านี่ฉันไข้ขึ้นเด้อว่าซั่น เพราะว่าวัดไข้นะจ้ะ มีเครื่องวัดไข้เนาะ ก็เลยวัดไข้ บอกสามีไอ้ว่าไข้ขึ้น มื้อนั้นบ่ได้ บ่ทันได้กินยาไอ้อะม็อกนะจ๊ะ เป็นยาแบบว่ายาแก้อักเสบเนาะ บ่ทันได้กินยาเพราะว่าเขาบ่ทันได้มาส่ง เพิ่งได้กินยาตอนสี่โมงแลงจ้ะ ของไอ้ของสามีเนาะจ้ะ ที่มีอยู่ในบ้าน เพราะว่ารอยาหมอที่สั่งมาให้กินนั่นประมาณสองทุ่มจ้ะ พอดีไอ้สามีกลับมาฮอดบ้านเพิ่นคิดได้ว่าเพิ่นมียาตัวนี้อยู่เนาะ ยาแก้ปวดยาลดอักเสบจั่งซี้นะจ้ะ มันชื่อยาแอมม็อก อิหยังข้อยก็จำชื่อบ่ได้เนาะ เขามีตัวยาอยู่เม็ดใหญ่ใหญ่ประมาณไอ้เกือบเกือบนิ้วก้อยข้อย ประมาณนิ้วก้อยข้อยล่ะยาตัวนี้ ก็เมื่อวานนี้สามีหยุดจ้ะ สามีบอกว่าฉันย้านไอ้มีไข้เนาะ เพิ่นก็ย้านไว้ทางเสี่ยง ย้านทางไอ้ย้านเป็นโควิดพร้อมจั่งซี้นะจ้ะเนาะ แต่ว่าข้อยบ่ได้ไปคลุกคลีกับผู้ใดอยู่แล้วเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าข้อยเป็นไข้ขึ้น เพราะว่าข้อยปวดเหงือกปวดฟันนี่เนาะ บ่ได้เกี่ยวกับตรงนั้น เมื่อวานนี้เพิ่นลาหยุดงานมื้อหนึ่งจ้ะ ลาหยุดงานหนึ่งวันเนาะ ย้าน ย้าน ย้านเมียตาย ย้านบ่มีไผพาไปหาหมอนะจ้ะ เพราะว่าถ้าไข้ขึ้นมานี่มันสิยากอะเนาะ แต่เผอิญเมื่อวานนี่บ่มีไข้เลยจ้ะ วัดไข้ได้เก้าสิบไอ้แปดเนาะจ้ะ ก็ถือว่าอุณหภูมิปกติบ่สูงเนาะจ้ะ ก็เดี๋ยวมาเว้าไอ้อาการที่ข้อยไอ้ปวดหม้องนี้เนาะ หลังจากที่ไปเฮ็ดฟันคือมันอักเสบแล้วก็ติดเชื้อเนาะจ้ะ อักเสบติดเชื้อ ไอ้
คืนวันพุธ
ข้อยไอ้เอาน้ำแข็งมาประคบอะนะจ้ะ ประคบเพราะว่า เออ ไอ้ก็เฮ็ดไปทั่วแล้วนะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันบวมเนาะ น้ำแข็งก็สิว่าช่วยลดอาการบวมได้ เพราะว่ามัน มันเย็นเนาะสิ ข้อยก็เอามาประคบ ประคบใต้นี่นะจ๊ะ ประคบใต้ ใต้คางนี่เนาะ ประคบประมาณสองชั่วโมง แล้วก็สี่ทุ่มก็ไปนอนปกติ พอประมาณตีสี่จ้ะ ประมาณตีสี่ข้อยรู้สึกว่าไอ้มันตื่นมานะจ๊ะ เพราะว่ามันคือจั่งมีน้ำมีหยังอยู่ในปากสิ แบบว่ารสชาตินี่แบบ โอ้ รับบ่ได้เลยจะรสชาติแบบ โอ๊ย บ่ได้ ข้อยว่า เอ๊ะ มันเป็น เป็นอิหยังนะจ๊ะ ว่า โอ๊ย อิหยังไหลออกมาจั่งซี้นะจ๊ะ เพราะว่าเรากลืนลงไป เรานอนเนาะ เราก็ต้องกลืนน้ำลายอยู่แล้วเนาะ ข้อยว่า เอ๊ะ เป็นหยัง ข้อยก็เลยตื่นมาเข้าห้องน้ำเปิดไฟเบิ่งเนาะ ข้อยก็บ้วนปาก ข้อยก็ถ่มน้ำลายนะจ๊ะ ขออภัยด้วยจ้ะถ้าบ่สุภาพเนาะ ข้อยก็เลยแบบถ่มน้ำลายออกมา เอ้า มันเป็นสีน้ำตาลแหมจ้ะ มันเป็นสีน้ำตาล มันเป็นไอ้เลือดผสมหนองจ้ะ เลือดผสมหนองออกมา ก็คืออย่างที่บอกจ้ะว่ามันอักเสบเนาะจ้ะ มันอักเสบข้างไอ้ในเหงือกข้อยเนาะ หลังจากที่ไปเฮ็ดฟันมา ไอ้มันคือจั่งไอ้อิหยังน้ำ น้ำ น้ำพุนะจ๊ะ มันดันขึ้นมาเลยจ้ะ ไหลออกมาเลย ไหลออกมาจากเหงือก ข้อยก็ตกใจเนาะจ้ะว่า เออ มันคือเป็นสีนี้ ไอ้ทุกคนเคยกินไอ้ก๋วยเตี๋ยวบ่ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกน่ะ ที่ว่าเขาเอาเลือดไปใส่เป็นสีแนวนั้นเลย เป็นคือจั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเลยจ้ะ เป็นคือจั่งแนวนั้นล่ะ ข้อยก็คือแบบข้อยก็พยายามแบบกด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 นิดหนึ่งนะจ๊ะ แต่มันบ่ บ่ค่อยปวด เพราะว่าเรากินยาแก้ปวด ข้อยก็เลยกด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 ให้มันออกมานะจ๊ะ ให้หนองหรือว่าไอ้เลือดผสมหนองซี้มันออกมานะจ๊ะ นี่ล่ะคือเหตุผลที่ว่าเฮ็ดให้หน้าข้อยบวม เพราะว่ามันอักเสบแล้วก็มีหนองเนาะ ผัวข้อยบอกว่าอิหยังน้อ infection บ่ ข้อยบ่แน่ใจภาษาอังกฤษเนาะ ก็ข้อยก็เลยแบบว่าอยู่ในห้องน้ำประมาณสิบนาทีเนาะจ้ะ ก็ค่อยค่อยแบบว่าไอ้ คือเราบ่ต้องเฮ็ดหยังมากมาย มันไหลออกมาเอง เพราะว่ามันดันขึ้น คือจั่งมัน ข้อยก็บ่รู้คือกันว่าเป็นเพราะว่าไอ้กินยาไปหรือว่าเป็นเพราะว่าข้อยช่วยประคบน้ำแข็งเนาะ เอ่อ ก็นี่จ้ะ มันก็เลยแบบว่าดีขึ้นจากมื้อนั้นหลายเติบอยู่จ้ะ ก็มื้อแบบวัน ไอ้ คือในวัด ไอ้ หลังจากที่ก็นอนปกติก็กลับมานอน แล้วก็เช้ามาเนาะจ้ะ เช้ามา มื้อวานบ่จ้ะ มื้อวานวันพฤหัสเนาะ มื้อวานวันพฤหัสนี่ ข้อยได้ไป ไอ้ หาหมออีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าสามีหยุดเนาะ ก็เลยโทรหาหมอว่า เออ มันเป็นแนวนี้เด้อ ก็เลยแบบ หมอก็เลยแบบ ให้เราวัดไข้เรียบร้อยจ้ะ เพราะว่าย้าน หมอก็ย้านว่าเราเป็นโควิดเนาะ แต่ว่าก็ไปหาหมอก็วัดไข้ปกติ ก็เลยก็เอกซเรย์จ้ะ เอกซเรย์อีกเทื่อหนึ่ง เอกซเรย์อีกเทื่อหนึ่งมันก็มีแบบว่าเป็นฟองอากาศนะจ๊ะ แบบว่าข้อยบอกบ่ถูกนะภาพเอกซเรย์ฟันเนาะ มัน มันคือจั่งมีหยังอยู่ในเหงือกอะนะจ๊ะ บัดนี้ หมอเพิ่นก็เลยไอ้ เอาแนวมา มากดเบิ่งอะนะจ๊ะ มันก็มีไอ้หนองไหลออกมาเนาะ ข้อย เพราะว่าข้อยกลืนลง เพราะว่ามันออกมาปึ๊บ เราก็สิได้ไอ้ มันก็ได้รสชาติเนาะ มันก็สิรสชาติบ่ดีเนาะ มันก็ไหลออกมาบัดนี้ หมอก็เลยเอาแนวมากด โอ๊ย ทรมานแรงจ้ะ มากดหม้องนี้เนาะ แบบว่ากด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 เอาหนองออกจั่งซี้นะจ้ะ ประมาณไอ้ห้านาทีแบบ โอ๊ย ข้อยจนว่าแบบยกแรกผ่านไปแป๊บหนึ่งข้อยยกมือขึ้นเพราะว่ามันเจ็บนะจ๊ะ เพราะว่ามันหมอก็กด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 แบบ คือว่าล่ะ อยากให้หนองมันมันออกมานะจ๊ะ ก็กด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  แล้วก็ผ่านไปประมาณห้านาทีก็ ก็ ก็ค่อยแบบว่ายัง ยังดีแบบดีขึ้นนะจ๊ะ แบบว่าดีขึ้น ไอ้ แล้วก็กลับมา คือตอนนี้เขาให้กินยา ยาที่สั่งให้กินก็คือแบบว่ากินสามมื้อ กินเช้ากลางวันเย็นเนาะจ้ะ แต่ว่ายาที่หมอให้ข้อยมาแค่ห้าร้อยมิลลิกรัม แต่ว่ายาที่สามีข้อยมีแปดร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิกรัม ถือว่าแรงเติบอยู่เนาะ ก็ถือว่าตอนนี้ข้อยก็ดีขึ้นแล้วจ้ะ เดี๋ยวไอ้อาทิตย์หน้าวันพุธเนาะจ้ะ หมอนัดอีกไปเทื่อหนึ่ง ไปเบิ่งว่าแข้วนี่สิได้เฮ็ดจั่งใด สิได้ถอนออกหรือว่าสิได้เฮ็ดจั่งใดเนาะ ข้อยก็บ่ค่อยอยากไปไอ้ บ่ค่อย บ่อยากถอนฟันออกนะจ๊ะ ถ้าได้ใส่ฟัน ใส่ไอ้ root canal เพิ่นเอิ้น root canal แล้วใส่ฟันใหม่นี่ประมาณสอง สองพันเหรียญ ก็ตีเป็นเงินไทยก็คือว่าแพงเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่อยากเฮ็ด <laughs> มื้อนั้น มื้อก่อนที่สิไปหาหมอสามีแบบว่า ถ้าเธอยังเป็นไข้นะ ฉันสิพาเธอไปไอ้ ไอซียู ไปตรวจไปเช็คอีกเที่ยหนึ่งนะจ๊ะ ว่าโอ๊ยสงสัยย้านหมอ ย้านหมอก็เลยแบบฟ้าวดีขึ้นน่ะนะจ๊ะ ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะจ๊ะ ขอบคุณไอ้เพื่อนๆทุกคนเนาะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่มาแบบคอมเมนต์ว่าเออหายหายเร็วๆเด้อ ก็ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาบอกสาเหตุอาการที่หน้าที่เฮ็ดให้หน้าบวมนะจ๊ะเนาะ ก็อย่างที่บอกจ้ะ ก็คลิปนี้เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบาย